เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าทีมเราเนี่ยซ้อมกันยังไง
นี่คือซ้อมเบานะ
เบาๆ
พี่การ
ฮะ
เปิดรายการให้หน่อยเซ
รายการพี่เมจิไอที่คุยไว้อะนะ
ใช่ใช่
โอเคค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่รายการ VlogVer
เต็มมาก
รายการใหม่ของพี่เมจิ
มันเป็นรายการประมาณไหนพี่
ก็ดูว่าวันหนึ่งพี่เมจิเนี่ยทำอะไรบ้างไปแข่งไตรกีฬาทำอะไรเวลาออกงานรับงานทำยังไงใช้ชีวิตประจำวันอะไรยังไงทุกเม็ดทุกหน่วย
แล้วเนี่ยไหนอะไหนพี่เมจิอะรายการพี่เมจิอะ
แนวใหม่รายการพี่เมจิใช่ไหมคะไม่ต้องมีพี่เมจิก็ได้เปลี่ยนแนวบ้างเดี๋ยววันนี้การพาไปดู
ไปแล้วเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าสายแล้วเนาะไป
สายแล้วไปเถอะ
ไปเถอะ
พี่เมจิเป็นคนรับผิดชอบเห็นไหมว่าวันนี้งานใช่ไหมแกจะต้องไปเตรียมตัวตั้งแต่เมื่อวานนะคะเพื่อความสมบูรณ์แบบของงานของเรา
การซ้อมรอบนี้เป็นไงบ้างคะพี่การ
ซ้อมประมาณ100 กว่ารอบเบาๆนะคะแล้วเดี๋ยวถึงหน้างานเราจะซ้อมเพิ่มอีก เต็มที่แน่นอน
สวัสดีครับพี่เมจิฮะ ทานข้าวยังครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการแรกของเมจินะคะ ก็คือรายการ VlogVer นะคะ รายการนี้เมจิจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปเห็นในเรื่องของไลฟ์สไตล์ไปเห็นในเรื่องของอาหารการกิน การท่องเที่ยว ไปดูว่าเมจินอนยังไง ไปดูว่าเมจิกินยังไง แล้วก็ไปดูว่าเบื้องหลังการทำงานของเมจิหรือว่าไลฟ์สไตล์หลาย ๆ อย่างที่หลาย ๆ คนอาจจะไม่เคยเห็นเมจิมาก่อนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเมจิอยู่ที่ Wisdom Valley ค่ะวันนี้เมจิจะมี Dance and Exercise นะคะในเพลงยุค 90 ซึ่งรายได้ทั้งหมดนะคะเมจิก็จะเอารายได้ไปให้กับเด็กๆที่มีความพิการในเรื่องของสายตาด้วย คนที่จะมาร่วม Dance Event กับเมจิเนี่ยก็คือเป็นคนที่ทำอะไรแบบเวอร์มากๆเลย เพราะว่าความเวอร์เนี่ยแหละคือความสนุกของพวกเรา เดี๋ยวเราไปซ้อมเต้นกันดีกว่า ความเวอร์ต้องเยอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ everybody ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะคุณผู้ชม อ้าวทำไมมันน้อยอย่างเงี้ย มันไม่เวอร์เลยอ่ะ เอามาอีกสิคะนี่แหละค่ะความเวอร์ เห็นไหมคะ เอ้าก็คอนเซปต์ VlogVer ไง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยหาคนที่แบบเวอร์นะ อาการแสดงความโอเวอร์หน่อยว่าชีวิตของเราเวอร์เวอร์โอ้โห
นี่ก็คือยืนคุยปกตินะคะ
ปกติใช่ไหมคะนี่ดูท่าความปกตินะคะอันนี้นะคะน้องการจันจิลานะคะเป็น instructor นะคะก็อยู่ Piloxing Thailand Zumba นะคะแล้วก็งานอดิเรกคือชอบเล่นหวยนะคะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
งานหลัก
คนต่อไปนะน้องบิ๊กนะคะเป็นครูสอนเต้นนะคะแล้วก็เป็น backup ให้กับแดนเซอร์แบบชื่อดังแบบเยอะมากๆโอเคพวกเราไปซ้อมเต้นทำมาหากินกันดีกว่า
โอเค
เลย
Let's go เหนื่อย อันนี้คือเหนื่อยแล้วนะ
คือแค่เปิดหัวแรงมาอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเราจะเบายังไงคะเนี่ย เดี๋ยวเราจ้างคนหา
เราต้องการเสนอความเป็นวัฒนธรรมไทยเพราะว่าวันนี้เราต้องมาเจอต่างชาติ
พี่บอก
You know Thai culture You know Thai culture เอ้ยเหนื่อย
นี่แหละค่ะ นี่แหละความเวอร์ของ VlogVer ทุกอย่างดูเวอร์ไปหมดเลยค่ะวันนี้คอนเซปต์นี้แหละ ด้วยคลาสนี้นะคะเมจิกำลังทำในเรื่องของเขาเรียกว่า functional training functional training ก็คือการเคลื่อนไหวแบบหลายทิศทาง มันจะส่งเสริมในเรื่องของ joint motion ข้อต่อของเรา เพราะว่าปกติเวลาเราเดินเรานั่งเราจะอยู่องศาในการเขาเรียกว่าเดินหน้าหรือว่าถอยหลัง แต่ว่าการที่เราจะต้องบิดทำ movement อะไรก็ตาม ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานั้นน่ะ มันจะทำให้กล้ามเนื้อของเราข้อต่อของเรา แล้วก็เส้นเอ็นของเราเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่ไปในหลายรูปแบบ โอเค พลังที่ดีมันต้องมาจากเสียง Are you ready? One more.
จำเพลงนี้ได้หรือเปล่า ยืนขายตัวรอก่อนเลย เสียงปรบมือด้วยได้ไหมคะขอเสียงปรบมือด้วยมา โอเควันนี้ทุกคนนอกจากได้ใช้พลังงานกายแล้วนะคะก็ยังได้ใช้พลังงานใจก็คือการร่วมกันบริจาคให้กับเด็กนะคะผู้มีปัญหาทางสายตานะคะการบริจาคเงินการช่วยเหลือสังคมมันทำให้จิตใจของเราแข็งแรงมันทำให้จิตใจของเรามีพลังงาน เมื่อมันมีพลังงานที่ดีมันก็ส่งไปถึง พลังกายที่ดีนะคะอย่างที่บอก คุณภาพกายเนี่ยมันเริ่มจากใจก่อน ถ้าใจเราแข็งแรงนะคะทุกอย่างมันก็จะทำให้เราพร้อมลุย โอ้โหวันนี้นะคะกิจกรรมแบบสนุกมากๆเลยนะคะ <laughs> ก็เรียกว่าทุกคนได้ปลดปล่อยความเป็น VlogVer ในสไตล์แบบเมจิมากๆเลยนะคะก็ขอบคุณ Wisdom มากๆเลยนะที่เราจัดกิจกรรมกันดีๆแบบนี้นะคะทุกคนก็ได้ทั้งพลังและก็ได้ทั้งบุญในการทำด้วยนะคะแล้วก็เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปเจอเมจิความแบบ Rock เวอร์ที่ไหนเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ค่ะ
สนุกว่าพี่เมจิมี energy มากทำให้เราแบบอยากจะกระตุ้นตัวเองออกมาเต้น <laughs> ตอนแรกก็เขินๆอยู่แต่ว่าโอ้พี่เขาส่งมาเราก็ต้องโอเครับแล้วก็ต่อเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ได้เหมือนแบบได้ relax ด้วยได้สนุกด้วยได้ออกกำลังกายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ ก็มาถึงงานก็คือแบบทุกคนแบบว่าเริ่มร้อนแรงกันแล้ว คือเครื่องติดแล้วนะคะ เวทีก็เกือบถล่มกันเลยทีเดียวค่ะแต่ก็เอากันอยู่นะคะ โอเค น้องกิตก็เป็นอีกคนที่เป็น
ครับ
แดนเซอร์กิตติมศักดิ์ของเรานะคะ
ขอบคุณครับ
เป็นไงอะ step เมื่อกี้
ก็สนุกครับ
โดยเฉพาะท่าสุดท้ายที่แบบว่า
โหสั่น
สั่นที่เห็นมือสั่นนี่คือสั่นจริงๆนะ
ไม่ได้บิวครับ
ขอบคุณพี่เมจิขอบคุณทีมมากๆเลยค่ะ สนุกมากๆเลยขอบคุณมากค่ะ